เป็นอย่างดี อ่ะครับพี่น้องผม สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมี แล้วก็เวลาเกือบตี 4 เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ก็ไปเบิ่งกันล่ะพี่น้องผมว่า สิหมานหรือบ่หมานพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องผม ส่วนสมาชิกท่านใดที่เป็นเด็กหงส์ บ่าวมีแนะนำเลยว่าให้ทำใจพี่น้องผม เพราะว่าหยัง ได้ลูกโทษยังยิงบ่เข้าอยู่พี่น้องผม ไปเยือนเลสเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ คาดว่าสิเอาชนะเลสเตอร์บ่ได้แล้วก็น่าสิแพ้เลสเตอร์ละบ่าวมีว่านะครับ ก็ต้องทำใจละครับ แฟนๆ ลิเวอร์พูลก็ได้ ครึ่งแรกจบไปแล้วพี่น้องผม 0-0 ซาลาห์ยิงลูกโทษบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เอา ส่วนเฮาบ่ต้องไปคิดมากพี่น้องผม ไปหาวื้อกระโพกใส่หนู ด้วยอากาศที่หนาวเหน็บ ว่าสิแก้ผ้าไปหายิงหนูพี่น้อง มันสิไหวบ่ ลุย ส่วนสมาชิกอ้ายบีเจนะครับเด้อ ฝากไปถึงอ้ายบีเจครับผม คันสิมา มาได้เลยครับ ตอนนี้บ่าวมีอ้อยหนูไว้ถ่าแล้วเด้อครับเด้อ ยินดีต้อนรับครับผม อ้ายบีเจเพิ่นว่าเป็นทางผ่านบ้านเพิ่น แล้วเพิ่นอยากแวะมาเล่นนำ มาหาวื้อกระโพกใส่หนูนำบ่าวมีกันนะ ว่าซั่น หากินข้าวอยู่ท่งอยู่ท่า อยู่นาอยู่ไฮ่นำบ่าวมีจักคาบก่อน ว่าซั่น อ่ะ ขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่งเด้ออ้ายเด้อ อ่ะ เดี๋ยวสิเชิญไปเป็นทางการอีกอย่างหนึ่งนะครับเด้อ ฮอดแจ้งขึ้นมาก่อนพี่น้องผม ระหว่างตอนนี้ก็เดือนหงายพี่น้องผม ระหว่างตอนนี้ก็เดือนหงาย บ่าวมีมักจังซี่ละ ตี 3 ตี 4 หาวื้อกระโพกใส่หนู เดือนหงายๆ ท้าทายพี่น้องผม ให้มันเห็นเฮา ให้มันแล่นหนีโลดพี่น้องผม คันบ่ตายก็จ่อยหนูบ่าวมี คันได้ด่าแล้ว
เที่ยวนี้คันกองข้าวกองใดเบิด บ่าวมีสิเฮ็ดสูตรที่พิสดารแหกทุกกฎทุกเกณฑ์ให้เบิ่งพี่น้อง สิอ้อยข้าวแล้วก็จอบวื้อกระโพกเลย ว่ามันสิเป็นไปได้บ่พี่น้อง เอา มาลุ้นกัน เมื่อคืนพลาดสาม มื้อนี้หวังว่าสิบ่พลาดเนาะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยว ผู้ใดพี่น้อง ผู้ใดพี่น้อง บ่าวมีบ่ฮู้เด้ เดี๋ยว ขออนุญาตครับผม มีคนมาเลยครับเด้อ เดี๋ยวเราต้องถามไถ่กันก่อน ผู้ใด ฟุกเหรอ โอ้ย ตาย ตกใจพี่น้อง เอาพี่น้องผม
เอาปืน
มาเจอน้องฟุกพี่น้อง มาเจอน้องฟุก มาอีกแล้ว ศัตรูเก่าเฮาพี่น้อง ศัตรูเก่าเฮา มาเจอน้องฟุก เดี๋ยว ว่าจั่งตี 3 ยังมา เดี๋ยว เอาไปทางพุ้น แม่ กองนี่บ่แม่น บ่มีกอง ฮะ เออ แม่น แม่นเบิด ไป เฮาต้องไปเอาหนูใหญ่พี่น้องผม เฮาต้องไปเอาหนูใหญ่ พี่น้องผม สงสัยน้องเขาย่างพาแล้ว สงสัยน้องเขาย่างพาแล้ว เฮาไปหม่องอื่นก่อน ดึกๆ จั่งมาใหม่พี่น้อง ราวตี 5 กลับมาใหม่เนาะครับเนาะ อันตราย อันตราย เฮาต้องหนีพี่น้อง น้องๆ เขามากันสามคน สามคนเก่งๆ เลย โอ้ย ตาย แสดงว่าเขาย่างเลาะเบิดแล้วล่ะแถวนี้ บ่าวมีฮู้ดี เอ้า ก็ว่ากันบ่ได้ละ อยู่บ่พี่น้อง อยู่บ่พี่น้อง อยู่ อยู่บ่ อยู่บ่ หนูน้อยบ่ เข้าไปอัดกระโพงไหม ออกไปอัดกระโพงไหม ต่อเลย เพราะว่าน้องนุ่งเข้ามาสาม เข้ามาสามคนเลย แล้วก็เขาใช้วิธีบ่อ่อยเขา ย่างยิงเลย ซึ่งบ่าวมีบ่ได้ว่าดอก กองเขาบ่าวมีก็ได้ แต่ว่ามาพ้อกันจั่งซี้ก็ต้องลุยกันหน่อยพี่น้อง ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผมก็ได้ไปแล้วตัวหนึ่ง ส่วนหนูใหญ่ที่บ่าวมีตั้งเป้าไว้มันคือสิบ่ได้ดอก เพราะว่าน้องๆ เขามากันสามคน เป็นสไตล์การหาย่างเลาะยิงนกคูคันแทโลดนะ ซึ่งมันสิซาวไปซาวดะไปโลด ก็บ่ได้ว่าครับ การหาอยากหากินมันต้องมีบ้างแบบนี้ล่ะ บ่าวมีบ่ได้ว่า พุ้นแสงหนึ่งอยู่พุ้น พุ้นบ่ มาอยู่ใต้ทุ่งพุ้น พุ้น อยู่พุ้น ครับ มันมีหลายสูตร สูตรหนึ่งก็คือย่างไปเรื่อยๆ นะครับ หาพ้อไสยิงหั้นจั่งซี้นะ ซึ่งสไตล์บ่าวมีเพิ่นต้องกองซะก่อน บ่าวมีจั่งสิมาได้ คันซั้นบ่าวมีบ่ซาวพี่น้อง ก็บ่ได้ว่ากัน เอา ไปเบิ่ง ไปหมานบ่หมานแหน่ อยู่ไสล่ะพี่น้อง หึ มันคือฮ้องอยู่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ได้ยินนำกันอยู่เนาะครับเนาะ โอ้ นี่เด้ นี่พี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่ครับ เห็นแล้ว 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 เห็นแล้วพี่น้องผม สองแต้มผ่านไปพี่น้องผม มันถืกใส่เลย โอ้ แผลนี่ มั่วดินี่ อ่ะ ลงไป สองแต้ม สองแต้มจริงๆ นี่แหละว่ามีบอกแล้วว่า การที่เฮาไปหาซาว กับเฮามีกองข้าวนั่น กองข้าวจะได้เปรียบกว่า โดยเฉพาะคันเฮาฮู้กองข้าว แต่ว่าคันเขาเจ้ามาจั่งซี้ เขาเจ้ามาพ้อก่อน ก็เรียบร้อยเขาเจ้า โอ้ มื้อนี้สุดมัน ศึกดวลกะโพกพี่น้อง ศึกดวลกะโพกของเขาเจ้าสี่ บ่าวมีเบิ่งแล้วว่าสาม บัดได้แท้มันเป็นสี่ มีอีกแสงหนึ่ง สี่รุมหนึ่งพี่น้องผม มาเบิ่งกัน ไผสิได้หลายกว่ากัน โอ้ สุดมันพี่น้องผม เทิงวือกะโพกใส่หนู เทิงระแวง มื้อนี้ สี่รุมหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิเอาบ่าวมีอยู่บ่ เดี๋ยวมีหยังเด็ดๆ สิเว้าให้ฟังพี่น้อง เอา เฮาหนีจากหมายนี่ซะ มันบ่คือแล้วล่ะ น้องๆ เขาก็พูดมาบๆ อยู่ สาม สาม มั่นใจแล้วว่าสาม บ่แม่นสี่ โอเค เขา ถืกบ่พี่น้อง ถืกบ่พี่น้อง ถืกพี่น้องผม ถืก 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 ถืกพี่น้องผม ถืก ถืก อ่ะ ตัวนี้ยังตัวน้อยอยู่นะครับเด้อนี่ สำหรับบ่าวมีคือตัวน้อยอยู่ ยังตัวน้อยอยู่ ยังตัวน้อยอยู่ นี่ นี่ยังตัวน้อยอยู่ ส่วนนี่ฮังมัน บักเอฟต้องอยู่นี่พี่น้อง นี่ฮังมัน พี่น้องเบิ่งดีๆ นี่สังเกตฮังมัน นี่ นี่ฮังเด้อครับเด้อ ฟ้าวถอย จอบเอาเกินได้พี่น้อง จอบเอาเกินได้ แต่ว่าตัวน้อยมัน บ่าวมีบ่สนใจ บ่าวมีบ่สนใจ ตัวน้อยมัน ส่ำนี่ถือว่าตัวน้อยนี่ คันน้องปาล์มบอกว่าบักเอฟ สุดยอดพี่น้องผม สุดยอด สามแต้มเคียงๆ พี่น้อง ไป เอาส่ำนี้มื้อนี้ เพราะว่าเจอศัตรูหลายแล้ว มีแนวสิเว้าฟัง ฟ้าก็แจ้งแล้วพี่น้อง บ่าวมีก็จอบเอาเกินได้ล่ะ เพียงแต่ว่ามัน น้องๆ เขาบ่น่าสิเฮ็ดจั่งซี้เลย นี่อยู่กองนี่ตัวหนึ่งบ่ได้เฝ้าเอานี่ คือมันยากกันน่ะนะ เอา บ่าวมีบอกตรงๆ ว่า อันนี้โอเค ถามว่าเพียงพอบ่ ก็เพียงพอ แต่ว่า คือข้าวที่บ่าวมีตั้งใจเอามาอ้อยอะ เขาเอาไปอะ เอาตรงๆ เขาเอาไปหยัง บ่ควรสิเอาไป บ่าวมีงง งงที่สุดกับพฤติกรรมของมนุษย์แนวนี้ เนี่ย บ่น่าจะเอาไป สิเอาไปหยังพี่น้อง โอ้โห เหลือเชื่อความคิดของมนุษย์ เอาไป เนี่ย ถงข้าว พี่น้องเห็นบ่าวมีเอาถงข้าวบ่ เอาฟ้าแจ้งแล้วพี่น้อง บ่เป็นหยัง ถงข้าวบ่าวมีวางไว้หั่น นั่น ทางย่าง เอาไปนำแหม มึงเอาไปหยัง คือบ่าวมีบ่เข้าใจน่ะ เอาไปหยัง โอ้
เอา ก่อนสิอำลาพาจากกันไปพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ไปหม่องอื่นบ่ได้แล้วนะ ฟ้าแจ้งแล้วนะ ฟ้าแจ้งแล้ว คือมาหาล่าหนูนี่ บ่าวมีแนะนำให้เอากองข้าวมากองไว้เนาะครับเนาะ บ่แม่นมาย่างสาว คือว่าสิมากองตอนตี 3 แล้วก็เฝ้ากองข้าวอยู่จั่งซั้น มันผิดวิสัย แล้วก็บ่าวมีเอาข้าวมา บ่าวมีสิอ่อยต่อ เพื่อว่าสวยมาบ่าวมีสิบ่ได้ย่างมาอีก ก็มาเอาถุงข้าวบ่าวมีไปที่เห็นถือถุงไปนั่น เอากันไปซื่อๆ ดื้อๆ เนี่ย เอากันไปซื่อๆ ดื้อๆ เนี่ย คือน้องนุ่งเนี่ยที่เบิ่งอยู่เนี่ย ที่มาล่าหนูมาได้เด้นำกันนี่ ควรที่มี ความเป็นมืออาชีพเด้อน้องเด้อ บ่าวมีเตือนไว้ ควรจะเป็นมืออาชีพ ควรจะเป็นมืออาชีพ บ่ลักบ่จก บ่เอาของผู้ใดไปโดยพลการโดยใช่เหตุเนาะครับเนาะ ข้าวก็ไปหาเอา มันบ่เบิดเล้าดอก บ่าวมีแฮงเบิดหลายสอบแล้ว บ่าวมีผสมมาอย่างดี บาดบ่แม่นว่าเอาไปใส่ต่อเลยจั่งซี้ เพิ่นสิบ่หวงบ่ได้บ่ ถามว่าให้ได้บ่ ก็ให้ได้ ก็บ่ขอนั่นเด้ เอาไปเลย อันนี้เขาเอิ้นว่าลักพกจกห่อ บ่าวมีบ่ประทับใจเด้อครับเด้อ ที่มาหายิงหนูแล้วมาพ้อกันแบบนี้ เรามีพฤติกรรมแนวนี้ บ่าวมีขอตำหนิแหน่ น้องๆ ก็ได้ ก็บ่เป็นหยัง ก็มาก่อนพ้ออยู่กองข้าวกองใด อันยิงโลด อันบ่าวมีบ่ว่าดอก วื้อโลด คันเห็นก็บ่ได้ว่ากัน มันก็มาหาอยากหากิน สิมาหวงได้จั่งใด มันที่ผู้อื่น บ่าวมีบ่เคยว่า แต่ว่าคันการเฮ็ดลักษณะนี้มันผิด พี่น้องก็เห็นอยู่ว่าบ่าวมีถือถุงข้าวไปวางไว้ เอาไป โอ้ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นายใจ เหนื่อยใจ เจอคนแบบนี้ เฮ้ย